ชอบอยู่ตรงไหนรู้
ใครที่เอาล้อพี่เบียร์ไป
รอพี่เบียร์ไป ฝากเอามาคืนด้วย
ฝากเอามาคืนด้วยนะครับผมขอร้องเลย
ตอนจะใช้อ่ะให้กูโอน
เออ
ตอนเข้าอ่ะกูไม่เห็นเห็นเลย
หมดเนี่ย aero body part
มันต้องเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
เอ้าไอ้เหี้ยจะรู้ไหม
เอ้า
เอาแล้ว
อ่ะ ไม่รู้สิ
เนี่ยไงพวกมึงอยากให้กูมาสัมภาษณ์มึงดูเขาสิ รถบานปลายครับวันนี้โทรศัพท์อีกแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับนะครับเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึง
เราเปิดรายการเลยวันนี้ รถบานปลายวันนี้ครับ
โอ้โหไม่มึง
เรามาหา
มึง มึงเติมมาให้กูด้วย
ก็ทางบ้านชอบทักกันไง
เออ
อันนี้อันนี้ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วดิทางบ้านบอกพี่โก้ไปไหนไปหาพี่เบียร์ใบหยกหน่อย
ไม่ต้องออกกันละ เฮ้ยเราต้องมีเพลงประกอบเออ
ไปไปไป กลับดีกว่าไม่ถ่ายแล้วสวัสดีครับพี่เบียร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
เอามาสิงงกันหมด
เออ
กองช่อง ใบหยก Channel คุณสู้ผมไม่ได้หรอก
นี่อ่ะถือพี่ยก
อันนี้อันนี้รายการอะไร
ถือรถบานปลายเลยพี่
นี่อะไร รถปลายบานนะ
รถไฟบาน
รถปลายบาน
เชื่อว่าพี่พี่ไปทำอย่างเงี้ยมีคนมาบอกว่าพี่เมื่อไหร่จะถ่ายรถปลายบานกันครับ
เออ นี่ไอสัตว์เขางงหมดเลยไอ้เหี้ย
ของจริง
อันนี้กินกินได้เลยปะ
เซอร์แล้ว กินได้เลยอร่อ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 ย
เอามามาแกะแกะแกะดิ
อร่อยอร่อยพี่
แต่ก่อนจะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะกินทางบ้านต้องการเห็นอีกทีครับ
แกะดิ อะไรอะไร
ใช่ครับ
อะไรเหรอ
สโลแกนรถบานปลายครับเราต้องมีท่าทาง
อ่าฮะ
โอเคโอเคโอเค
ครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรถ
รถไปบ้าน
มาถ่ายพี่เบียร์วันนี้สนับสนุนโดย
สินทรสเต็กเฮาส์
อ่าก็มีโซน à la carte นะครับมีห้องจัดงานเลี้ยงสามารถจุคนได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยคนถึง หนึ่งพัน อ่ะ
เยอะเลย
นะครับก็ลองไปคุยกันดูแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็หัวละสามร้อย
อ่า
นะครับแล้วก็ทางสินธรมีของแถมด้วยเป็นมูลค่า
อ่า
ห้าหมื่น บาท
โห
นะครับนอกจากจัดงานเลี้ยงแล้วยังมีคนที่ชอบกินสายปิ้งย่างนะบุฟเฟ่ชาบูไม่จำกัดเวลา
อืม
นะครับมีสัดส่วนชิ้นเนื้อนะ
อ่า
แล้วก็มีไก่มีทะเลมีกุ้งมีหอยแล้วก็สำหรับสายมุสลิม
อ่า
ที่นี่ก็ฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้าล้านอืม
นะครับแล้วก็ราคาก็อยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่บาทเน็ต
โอ้ถือว่าถูกนะ
อ่าเปิดนะครับเขามีชิ้นเนื้อด้วยนะส่วนท่านที่กินแล้วท่านชอบอะไรแบบเนี้ยท่านสามารถซื้อกลับบ้านไปได้
อ่ะฮะ อ่า อ่า
เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสี่ทุ่ม
อ่า
ถ้าเป็นภัตตาคารที่เปิดสิบโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มถ้าเป็นบุฟเฟ่เนี่ยบ่ายสองถึงสี่ทุ่ม
อ๋อ อ๋อเขามีฟู้ดมาร์ทใช่ไหม
อ่าฟุตมาฟุตมาแล้วก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
อืมอืม อืม
ก็ฝากกันไว้ด้วยสินธรสเต็กเฮาส์นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร
อ่ะฮะ อ่า อืม บานใหญ่เลย
บานมากเลย
ไม่ต้องติดเป้งก่อนนะครับถ้าไปบานขนาดนั้น
ปลายบานมากเลย
โอ้แล้วเขาจำได้ว่าบานเหมือนกันนะ
บาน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 
ฮะ
นี่สปอนเซอร์ให้มาพี่เป็นสเต็กแล้วก็สำหรับชาบูแล้วก็ปิ้ง
จัดไปนี่
นี่
ย่างเออ
เขานั่งชอบนั่งกินบาร์บีคิวกัน
เดี๋ยวมีอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวมีอีก
นี่
ขอบคุณครับ
อันนี้มีส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ขอบคุณ
เดี๋ยว
พี่
ครับ
มีอีกส่วนหนึ่งนี่ครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่เบียร์ไว้ใช่
แต่ถ้าไปซื้อที่ฟู้ดมาร์ทเขาเนี่ยแบบไม่ frozen ก็มี
เฮ้ยดีดี
นะครับ
นี่เขาแช่เย็นมาเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ดีพี่
เนื้อพื้นท้องอันนี้เป็นชาบู
อันนี้ขายดีมากรู้ป่ะทำไม
ทำไม
เพราะเขาเขียนสินค้าขายดี อืม
เชื่อละว่าเพิ่งตื่น
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
เอาพี่แบงค์ไหมรถบานปลายครับแฟนคลับบอกว่าไม่ไม่ไปหาพี่เบียร์ใบหยกหน่อยครับ
ใช่เพราะคนอยากรู้
อยากรู้
ว่ารถพี่เบียร์ทำไปเท่าไหร่ที่จริงอะเราเคยมาถ่ายกันใน Street Garage ตอนนั้น
พี่เคยพูดป่ะในในเรื่องราคารถในช่องตัว
เคยปะ
ไม่เคย
เองเคยพูดป่ะ
ไม่เคย
ถามก่อนเลย
นี่
อืม
อืม
ถ้าถามวันนี้บ้านจะแตกไหม
เออ
ไม่ถ้าบ้านแตกก็จะยกยกกองเลย
เออ
อ่ะเลิกกลับบ้าน
แสดงว่าบ้านแตก
ไม่ไม่ไม่แตกเพราะมันเป็นคนโอน
เจ๊เป็นคนโอน
ใช่ใช่
เจ๊จะรู้ทุกอย่าง
ใช่
แล้วถ้าเกิดวันนี้บอกราคาแล้วไม่ตรงกับที่เจ๊โอนนะ
สลิปโอนไง
ไม่มีเรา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 เป็นคนเขาเรียกว่าไม่ทุจริตเมียตรงไปตรงมา
อ่า
ค่าบัตรเท่าไหร่จ่ายตามนั้น
นี่ไง
ไอตอนออกไอตอนออกอะตรง
อ่า
ตอนเข้าเนี่ยมันจะแยกเป็นสองฝั่งเข้าเจด้วยแล้วเข้าที่อื่นด้วย
เป็นไง อ๋อ
มันต้องมีเขาเรียกมีศิลปะ
ก่อนเข้ารถเรื่องรถเลย
อะไร
อะไร
เจ้าของตึก
อ่า
อ่า
อาจจะติ๊กต่างติ๊กต่างนะ
อะไรต่าง
ใบหยงใบหยกธุรกิจเยอะแยะมากมายเป็นเจ้าของแบรนด์นั้นแบรนด์นี้
อ่า
กระเป๋าตังค์อยู่ในนี้ป่ะอ่ะตรงๆเลยวันหนึ่งพกตังค์เนี่ย
เงินสดอ่ะ
ออกจากบ้านมาพกกี่บาท
เมีย เมียจะโอนเข้า เอ ที เอ็ม ประมาณอาทิตย์ละประมาณสองหมื่น
เอ ที เอ็ม ก็ไม่ได้มีก็ต้องอยู่ในแอปนี่
นะ
จะก็จะอยู่ในมือถือ
ไม่มีอันนี้รู้อันนี้รู้
มันกดไม่เป็น
กด เอ ที เอ็ม ไม่เป็น
ไม่มีไม่มีแล้วแล้วไม่ไม่อยากมีเดี๋ยวแม่งบะไล
ไม่แล้วจ่ายยังไงบัตรเครดิต
บัตรเครดิต
อ่ะอยู่ดีอยากกินข้าวตามสั่งข้างทางเนี้ย
อ่า
ก็
สมมติ
ก็เหมียวไง
มันจะมันมันจะมีปัญหาเฉพาะวันที่อยู่คนเดียวอันเรื่องกดตังค์ถ้าไม่พอก็นี่บ้างไอ้ มือปืนบ้าง
ที่คนขับรถโดนประจำ
อ่า
อ่าถ้าถ้าถ้าวันธรรมดาไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเลขาอยู่
อ่า
มาเริ่มกันที่คันนี้ครับ
ครับ
Mazda RX เซเว่น FD สาม S อาร์อี
นี่
Super G
อายูซุปเปอร์จับ
คือจับ
ใช่ครับไอ้สุจัด
รถซื้อมากี่บาท
เอาจริงๆอะจำไม่ได้แต่คลับคล้ายคลับคาว่า หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดสาม นี่แหละ
หนึ่งจุดสาม ล้านบาท
หนึ่งจุดสามล้าน
อ่า
ได้มาเป็นสภาพยังไง
บาท
ไม่มีเครื่อง
ไม่มีเครื่องตอนซื้อไม่มีเครื่อง
แต่มีมีข้างในหมดนะมีมีตอนตอนมามีหมดเลย
มีทุกอย่างหมด
ภายในอะไรมีหมด
มีมีหมด มีหมด
แต่ไม่มีเครื่องเดียว
แต่ไม่มีเครื่อง เริ่มมาจากด้านหน้าชุดแต่งก่อนเลย
อ่าอาร์อี
อายูซุปเปอร์จับ
อาร์ อี Super G ก็จะมีฝากระโปรง มีไฟหน้า
ครับ
มีที่ครอบอะคริลิกกันชน diffuser หน้า
ใช่ใช่
สเกิร์ตข้าง
ใช่ ใช่
สปอยเลอร์หลัง
แก้ม โป่งหลัง
อืมดิฟหลัง
หางหลัง diffuser หลัง
อืม
หมดเนี่ย aero body part
มันต้องเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
เอ้าไอ้เหี้ยจะรู้
เอ้า
เอาแล้ว
ไหมอะ ไม่รู้สิ
เนี่ยไงพวกมึงอยากให้กูมาสัมภาษณ์มึงดูเขาสิ
มันประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เออ
ไม่รู้
ไม่มันมันมันต้องประมาณเช่นเช่นอ่ะเมื่อก่อนเท่าไหร่
อ่ะถ้าปลอมเนี่ยถ้าปลอมถ้าของปลอม
อ่ะอ่ะอ่ะ ไอ้เหี้ยรถกูแท้
สมมุติสมมุติ
ไม่ไม่ไม่สมมติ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 ปลอม
ถ้าของปลอมอ่ะ
โกรธด้วยโกรธด้วย
ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเก้าหมื่น
ถ้าห้าแสนได้ไหมพี่
ไม่รู้อยู่แต่สมัยนี้มันแพงสมัยก่อนแน่ เมื่อก่อนอ่ะตอนที่ผมซื้ออ่ะครับครับ
มาเป็นชิ้นหรือมาเป็นทั้งคันตอนที่ซื้อ
ทีเดียวเลย
มาทีเดียวเลยพี่พี่พี่บุ๋มจัดการ
เบิกใหม่
เบิกไม่ดิจากลุงเลยข้างบน
แฟนๆที่ชอบ RX เซเว่น แล้วก็เปิดเว็บไซต์แล้วก็พิมพ์มาข้างล่างหน่อยว่ากี่บาท
เออ
หน้าก็งงกันเป็นแถว
แบบแบบส่งแบบส่งแอร์
แอร์เฟดด้วย
แอปเป็ดแอปเป็ดแอปเป็ด
แอร์เฟดิ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยรีบดิ
รีบรีบรีบอะไรเขารีบหมด
ทำช้าไหมอ่ะ
ผมว่าผมว่าต้องเกินสี่แสน
เขารีบหมด
ตอนทำอ่ะรถเนี่ยเข้าไปที่อู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาก็บอกเขาเดี๋ยวเขารีบทำให้
อืม
เราก็ไอ้เหี้ยกลัวอันนี้มาช้ากว่า
อืม
แอร์เฟอย่างเดียวปรากฏว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมารอสองปี
อืม
รถยังไม่มา
ชุดพาร์ทมาก่อน
รถไม่รถยัง
รถยังไม่เสร็จ
รถยังไม่เสร็จเลย
รถยังไม่ยังไม่ลอกสีเลย
รถยังไม่เสร็จ รถยังไม่เริ่มต้นอ่ะ
ผมว่าต้องมีสี่แสนบวกถามผมอาร์
สี่แสนบวกบวก
อีแพงอาร์อีแพง
ช่องทางหลังอะตอนนั้นสั่งเพิ่มพิเศษเพิ่มป่ะจำไม่ผิดนะมัน
ใช่อันนี้สั่ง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 ขาเพิ่ม
เพิ่มทำไมมันเพิ่มเพิ่มจากอะไร
ขาเพิ่ม
standard มันเตี้ยหรืออะไร
คือจริงๆมันประมาณเนี้ยมันประมาณเตี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อ
คันเก่าผมเตี้ยประมาณนี้
เอาสูงใช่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 
นิดนึง แล้วยกสูงหน่อยยกสูงหน่อยนั่นแหละ
part ไอ Super G ก็ทำโดย ถ้าจะไม่ผิดโบเมกโบเมก
โบเมกเป็นคนทำ
เอาเหรอพวกเด็กทำให้เหรอ
โบเมกเป็นคนทำให้
อ่าใช่โบเมกใช่โรงงานโบเมกใช่
โบเมกเป็นคนทำให้
โบเมก
ลุงให้โบเมกเป็นคนทำให้
อ่า
นี่โบเมก
ลุงไหนอะพูดเรื่องลุงมันเยอะไง แล้วลุงทั้งถามลุงไหนลุงข้างบ้านเปล่า
ลุงอาร์ อี
อ๋อลุงอาอีอ๋อ
จะไปเอาลุงมาทำไมล่ะลุงนั้นเขาไม่เอากัน
อ๋อไม่เอาไม่เอาโอเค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 
เออ
ไอ้เหี้ย
ปวดหัวหมดแล้วเนี่ย
เราเราไปแผลด้วยไอ้เหี้ย
ล้อ
เฮ้ยรอได้จำได้
ล้อเนี่ยน่าจะแสนกว่ามั้ง
อ่าแสนสองแสนสามได้ไหมพี่
น่าจะ น่าจะประมาณนั้นแสนสามอะไรมั้งแสน
แสน
อ่า
สองแสนสามใช่
กลาง
แสนกลาง
ล้อแสนกลาง
ไม่มันเป็นสีสีพิเศษ
สีพิเศษด้วย
อ่า
ปกติอะถ้าล้อเดสมอนอีโวเนี่ยขาว
กับดำวะ
ดำ อันเนี้ยจะไวไม่ต้องรออันเนี้ยสั่งปีหนึ่งปีกว่าๆมีสติกเกอร์จากสติกเกอร์ไป
อืม
อ่า
แล้ว
สาระความน่ารู้ครับอันนี้เขาเรียกว่า
เออ
Evo มันต่างจาก Desmond ยังไง Desmond มันจะมี hub ตรงกลางเอาไว้ใส่ฝามันจะมีเบ้าขึ้นมา
มีไหม
มีบ่าขึ้นมาเหรอ
สูงๆมันจะมีบ่าขึ้นมาแล้วจะเป็นโลโก้ที่เป็นน่าจะจำไม่ผิดเป็นหงหรือเป็นอะไร
อ๋อ เออ
อันนั้นนะเขาเรียกว่า Desmond
อืม
เขาเรียกว่าไม่มีบ่าเป็นเป็นโล่งๆนี้เลย
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ล้อเดสมอนอีโว
คือจริงๆคือจริงๆมันคือ Desmond Evo พี่
กูเข้าใจว่าเป็นเดสมอนอีโวตลอดเลย
คือคนมันจะเรียกว่า Desmond Evo
อ่า
แต่แต่แต่ถ้าเป็นตอน original
อ่า
มันจะแยกกันสองรุ่น Spoon ก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน Made in Russia
อืม อ่า ก็คือทรงเดียว Spoon เนี่ย
ใช่
มัน
เอารัสเซียเหรอ
มันมันไม่ in รัสเซียครับ
รัสเซียพี่
มันเคยเป็นสถิติล้อที่เบาที่สุดในโลก
อ๋อเหรอ
อยู่พักหนึ่ง ซึ่งมันจะแบ่งเป็นสอง generation รุ่นแรกก็จะเป็นอย่างที่บอกไป Rega Master
ไม่นะกูสั่งญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นมันมันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นพี่แต่เขาให้
อ่า
โอ้ยมึงนี่ขวางทันทีเมื่อคืนนี้มันยังไม่จบเลยเนี่ย
แม่งเลยขู่สี
ไอ้เหี้ยอย่าใกล้อย่าใกล้อันนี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 ้อันนี้อันนี้ของสำคัญนะ
คราวเนี้ยไอไอบริษัทเนี้ยมันน่าจะปิดไปแล้ว
รัสเซีย
อืม
แล้วคราวเนี้ยคนที่ถือแบรนด์ไอไอ Rega Master กับ
อืมอืม
Evo อ่ะเขาก็มีคนซื้อลิขสิทธิ์ไป
อืม
ตอนนี้ล้อไม่ได้ทำที่รัสเซียละ ล้อน่าจะทำ ไม่ญี่ปุ่น ก็จีนอ่ะ
อืม
แต่แม่งสั่งยากมากคือแม่งวุ่นวายมากอ่ะ
ใช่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 
ใช่
มันเป็นล้อที่เจ้าของใหม่เป็นอเมริกาถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเจ้าของใหม่เป็นเป็นคนอเมริกา
อ่า อืมอืมอืมคือตอนที่อยากอยากได้อันเนี้ยคืออยากได้มากๆ
อืมอืมอืม อืมอืม
อืม
เพราะว่าแม่งญี่ปุ่นมาก
อืมอืมอืม
เออ
แล้วก็ไอ้ไอ้ทรงเซเว่นทรงเนี้ยบ้านเรามันน่าจะมีเยอะแล้วเราก็อยากให้มันรู้สึกแตกต่างรถเรามันจะได้
พี่อยากฉีก
อ่ะมันจะดูแปลกตาไปก็เลยเอาเดสมอนแล้วบอกว่าอ้าวต้องเป็นแบบสีทอง
อืม เออ ไม่เหมือนใคร
คันนี้แม่งแม่งไกลเลยเฮียแม่งเป็นปีเป็นปีเลย
อืม
นะ
ทองไม่ติดติ๊กเกอร์ด้วยนะ
เออ
ติ๊กเกอร์ทิ้งไปแล้ว
โอ้โหจริง
นี่เท่ว่ะ
มันมีราคามันมีราคาเก็บไว้สิ
เรซิน อ้าวเหรอ
พี่ต้องเก็บไว้นะล้อจบไปเบรกว่า
อย่า เบรกเบรกเบรกกี่บาท
เบรกเบรก
หน้าหลัง
ต้องต้องเท่าไหร่วะอันนี้ก็สั่งพ่นเป็นสีชมพูอะต้องเท่าไหร่วะประมาณประมาณเอาประมาณเอา
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยว
ไม่ไม่ถ้าถ้าเกิดว่าโก้กับเทศพูดใกล้เคียงจะบอกว่าเออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนึกออก
อ๋อ
กูว่าช่วยเขาหน่อย
นึกออก
มึงดูเพื่อนมึงดูเพื่อนมึงด้วย
ไปสีชมพูมา
เบรกเป็น Brembo หก pot
นี่นี่สีสั่งสีชมพูเหรอ
สั่งสีชมพู
สีชมพูสั่ง
ใช่
มาตั้งใจสั่งสีชมพูมา
สั่งพิเศษ
มันอ่ะเบมโบ้มันมีมันมีเหลือง
สีชมพู ไม่มี
ดำแดง
อืม
ใช่
แล้วทำไมต้องเป็นชมพู
ก็มันทุกคนใส่หมดแล้วก็เลยคือพยายามคือโจทย์คันนี้ จะเป็นท่านี้แต่ว่าก็ไม่อยากเหมือนคนอื่นไงตอนนั้นน่ะ
อ่าเบรก
อ่า
ยางยางกี่บาทยาง
ก็น่าจะมี
โอ้โหยิ่งถามยาง
โอ้โหเฮียยาง
โอ้โห
เฮ้ยยาง
มิชลิน
ยางยี่ห้ออะไรอ่ะ
มิชลินไพลอต
โอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้เส้นอันเนี้ย
ปิดรายการเลยเฮีย
สปอร์ตสปอร์ตทับทูมั้ง
อันนี้ชุดที่สี่แล้วมันซื้อบ่อยใครจำได้เหรอยางอ่ะ
ไอรอสปอร์ตซุปเปอร์
ยางยี่ห้ออะไรวะ
มิชลินมิชลินน่าจะประมาณยางน่าประมาณหกเจ็ดหมื่น
สปอร์ต
หกเจ็ดหมื่นเป็นไพลอตใช่ไหมพี่
อ่า ใช่
ใช่ใช่
เออสปอร์ตเบรกก็ต้องมีประมาณสักสามแสนอ่ะ
ใช่เหรอ
ก็มีแบบนี้ทำ
ใช่ประมาณสามแสน
อ่าเบรกสามแสน เบรกสามแสนคลัตช์สี่แสนเจ็ด
โชค
โชค
แสนล้อโอ้จะล้านแล้วนะ
โชคจำได้ ดี เอฟ วี นี่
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 โอลินไอ้จำ
นี่
โอเลน
ได้เว้ยจำได้
ดี เอฟ วี
ดี
จำได้จำได้
จำได้จำได้จำได้เบิกใหม่ดิ
เบิกใหม่
เบิกไม่เบิกไม่เบิกไม่
เลิกไป
ไม่มีอะไรเก่าเลยเบิกใหม่หมด
ไม่มีอะไรกับ
เออ
เสียตังค์เท่าไหร่
คอนคอนเซปต์คือเบิกใหม่หมด
อ่า
ดี เอฟ วี เท่าไหร่
น่าจะมีแสนกว่าบาท
ราคาถูกต้องราคาถูกต้องประมาณแสนหกแสนเจ็ด
แสนค่ะถูกต้อง ใช่ประมาณนี้
อ่าโชคประมาณนั้นเบิกใหม่
เออ
ถามนี่ดีกว่าคันนี้เติมน้ำมัน
อ่า
ชนิดน้ำมันอะไรครับ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
อียี่สิบ
นี่ผมเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
อ๋อ อะ
อี ยี่สิบ บางจากครับ อียี่สิบ
นี่
เอส อี โอ นะครับ
อ่ายี่สิบบางจาก
ใช่ใช่วันนั้นขับไปสองคัน
มีมีสามเพิ่มคุณภาพนะทำให้หัวฉีดสะอาดนี่นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่นี่
เข้าเลยนะสปอนเซอร์เข้าเลย
บางจากเข้า
เข้า
นะครับ
ได้นะครับ
เข้าบางจากเข้าได้นะครับ
เข้าได้
เออ
บางจากเข้าได้นะครับ
เลยนะครับ
เข้าได้เออเข้าได้
ภายนอกเสร็จหมดแล้วนะ
อ่าภายนอกเสร็จ
ไม่มีอะไรแล้วนะเขารวมฟงรวมไฟหมดแล้ว
เครื่อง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 
ดูภายใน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 
อ่ะเอาภายใน
เอาภายในก่อนภายใน
ภายใน
ภายใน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 เนี่ยตอนนั้นน่ะก็คือให้เขาเขาเรียก
ก่อนพี่
auction เนาะ
ครับ
บำรุง
ยาฮู
ประมูล
เออไปไปหาเป็นเก็บเก่าเก็บอะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรวะ
อ๋อเอาคำว่าเก่าเก็บอย่างเดียว
ไม่ไม่เก่าเก็บไม่ไม่เก่าเก็บไม่ไม่
ใหม่เก่าเก็บใหม่ไม่ได้ใช้อ่า
ไม่เอาใช้ไม่เอาใช้ไม่เอาใช้คือโจทย์คือว่าอะไรที่แบบมันใช้จะไม่จะไม่เอาเลย
อ่า อืม
อืม
สองชุดตอนนั้นซื้อมา
ซื้ออะไรมาภายใน
อย่างเงี้ยเหมือนกันสองชุดชุดหนึ่งมัน มันเกือบใหม่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เท่าไหร่ไอ้เกือบใหม่
เออไอ้เหี้ยอยู่ไหนแล้ววะ เออเหี้ยพูดก็
เหมือนซิทคอมอ่ะ
ไปไป ไปไปมาแบบว่า
เออฉันอยู่ไหนวะ
ไอชุดเกือบใหม่เท่าไหร่
แสนปะ
เป็นแสน
ไม่รู้ว่ะ
พี่เบาะด้วยนะใช่ไหม
เฮ้ยเบาะอีกเป็นแสนเบาะซื้อใหม่
เบาะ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 เนี่ยเบาะเนี่ย ก็ใหม่แต่ว่าไม่ใช้ไงเขาเรียกอะไรวะ
ไม่ก็เก็บ
ก็มาไม่
น็อต
เออ
เก็บ
น็อตน็อต
เออใช่น็อตน็อตน็อต
อ่า
อ่า
พวกนี้ใช่ใช่ใช่จะ
New Old Stock
โอสต็อกโอส
ใช้อย่างนั้น
อ๋อภายในที่พี่บอกคือไม่
เบาะประมาณเท่าไหร่
เบาะตอนนั้นน่ะเบาะตอนนั้นเบาะตอนนั้นยังไม่แพงเท่าปัจจุบัน
รวมเบาะทุกอย่างหมด
ใช่
ตอนตอนนี้น่าจะ อุ้ย
แต่
สองแสนสองแสนป่ะตอนเนี้ย
ผมว่าเกิน
เกินพี่
หรอ
ผมว่าต้องมีสาม
เออ
เกินแล้วเหรอ
แสนนะ
ผมว่าอันนี้ผมก็น่าจะซื้อแสนกว่าแหละตอนนั้นนะณ
อ่าต้องมีสามแสนต้องมีสอง
หลัง
ปัจจุบันนะ
สามแสน
คาร์บอนเนี่ยนะ
ใช่
ต้องมีสองสามแสน
อาตีแล้วสองแสนเบาะประมาณสองแสน
เกียร์ก็ไอ้
ไอ้กล่องหลังเนี่ยสมัยก่อนผมซื้อเนี่ยซื้ออยู่สี่หมื่น
ใช่ ใช่
ปัจจุบันของใหม่เก้าหมื่นตอนนี้น่าจะแสนกว่ากล่อง
ไหนกล่องเนี้ยนะ
กล่องหลังนี่ใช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 ่กล่อง
ไอ้กล่องเก็บของข้างหลังอะ
โอ้โห
เก็บของเนี่ยแพงอันนี้แพง
ตอนนี้น่าจะเป็นแสน
ไอ้พวกนี้เบิกหมดเบิกหมดทุกอย่าง
อ่าขอบยางรอบพันครับ
เนี่ย อ่าฮะ
ขอบยางก็เบิกเท่าไหร่อ่ะ
ก็ต้องเป็นแสนอยู่ดีป่ะ
น่าจะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
น่าจะ
แสน
เป็นคันแรกที่ถามว่าเท่าไหร่
แต่สีเนี่ยผมจำได้ผมถ้าโอนไปแม่งต้องแบบเกินครึ่งล้านอ่ะ
สีเหรอ
ค่าที่ทำทำเนี่ยค่าสีตอนนั้นที่อู่อ่ะ
ค่าสีค่าจัด fitting fitment
ใช่เกินเกินครึ่งล้านอ่ะ
เพราะเริ่มต้นรถพวกนี้ทำอู่ที่พี่ทำก็ต้องมีสตาร์ทก็สองแสนแล้วนี่
เจ็ดอย่างนี้ป่ะวะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
สตาร์ทก็สองแสนบาทแล้วจัดทรงจัดอะไรอีกแล้วก็
ใช่
manager คันนี้พี่บุ๋ม
เจ็ดแสนได้มั้งพี่
ยังไงก็ต้องมีต้องมีห้าต้องมีเจ็ดแสนค่าทำสี
น่าจะ ใช่ใช่น่าไอ้น่าจะเกินห้าน่าจะเกินห้า
จัดทรง
เกิน
พอพี่บุ๋มเขาไม่ได้เลยอะไรบุบเขาไม่เคาะเขาเปลี่ยนอย่างเดียว
ไม่ไม่เอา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 เปลี่ยนพวงมาลัยเท่าไหร่พวงมาลัย
กูบอกจะปลายบานอย่างเดียวเลย
ห้าพันเหรอเอ้ยไม่ใช่มั้ง
อุ้ย
เกิน
ผมให้เจ็ดพันถอดเลยมีขี้มือป่ะ
เกินพี่
ไม่รู้จำไม่ได้
กูไม่มีรถกูซื้อก่อนนะ
อันนี้อันนี้อาหมูอาหมูมันบอกว่ามีลุงเซ็นแต่ไม่รู้มันเซ็นเองหรือเปล่า
ผล
มวยญี่ปุ่นส่วนใหญ่ราคาอยู่ประมาณสัก
อ๋ออาหมูซื้อเหรอ
อาหมูอาหมู
หมื่นเจ็ด
อาหมูซื้อ
หมื่นเจ็ด
อ่าประมาณหมื่นเจ็ดมีลายเซ็นก็
หัว
สองสามหมื่น
อ่า
เหรอ
อ่ามีลายเซ็นก็สองสามหมื่นอ่าสองหมื่นอ่ะกลมๆ
ตีแล้วสองหมื่นนะ หัวเกียร์หัวเกียร์
หัวเกียร์
ตกลงพวกมึงจะให้กูบอกราคาหรือตีราคาให้กูอะ
ก็พี่ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ พี่ไม่รู้ผมก็ต้องตีราคาให้
มาลงรถเสียเลยไม่เห็นมึง
ไม่รู้จริงๆไอ้วันเนี้ยเอาจริงๆนะตอนมา
ช่วยกูที
กูก็ช่วยลำบากของกู
ถ่ายกูโคตรกังวลเพราะกูไม่รู้จริงๆ
หัวเกียร์ห้าพันกว่าผมจำได้เคยซื้อ
อ่าใช่หัวเกียร์ห้าพันกว่าบาท
จอเอ็มจอ
จะจะเอ็ม
จอเอ็มนะ
เอ็ม
จะเอ็ม
คิดว่าผมรู้ปะล่ะ
เงียบ เงียบกิ๊บเลย
อันนี้ต้องมีสามหมื่น
สามหมื่นกว่า
จอมีสามหมื่นกว่า
เหรอ
ใช่สามหมื่นกว่า
จอมีสามหมื่นกล่องอะไรเนี่ยกล่องอะไร
กล่องลิงก์
ลิงก์ลิงก์รุ่นไหน
ลิงก์
ไม่รู้
โคตรโชคโคตรโชคดีเลยจำกล่องได้ด้วย
ไม่รู้ กล่องลิงก์รุ่นไหนไม่รู้อะ
คุณเปียเลิศครับ
อะไรเหรอ
คุณจะใส่ผมสองชั้นทำไมครับ
จริงเหรอไม่รู้อะ เออว่ะ
เออว่ะ
เออไม่รู้อะเอาออกไปดิ
อ๋อมาใส่ผิดตอนแรกจะเอา RX เจ็ด วางไว้
เออ
เออแล้วก็เอาพรมไอเนี้ยไว้ข้างบน
จะรู้นี่ไงข้างนั้นกูไม่เคยนั่งนี่หว่า
อ๋อ มาดูเครื่องกัน
มาเครื่อง
สองโร สี่ร้อยห้าสิบม้าแถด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 ก่ล่องลิงก์เทอร์โบ
นี
วอร์เนอร์บราเดอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นมันค่ายหนังพี่
อ๋อ อ๋อ ไอ้นี่ถ้าเกิดเทียบราคากับของไอ้ เอส ที ไอ วันนั้นไปดูของไอ้
เอซูบารุ
ซูบารุ
ซูบารุมาก็อันนั้นพันเจ็ดอันนี้ก็น่าจะสัก
พันห้า
เออประมาณนั้น
อืม
เครื่องหมดไปกี่บาทครับ
เครื่องลมเท่าไหร่ แสนกว่าบาทป่ะประมาณแสนไม่รู้อ่ะ
ไปนั่งไปนั่งกินเจ๊แดงกันดีกว่าพวกเรา
เออก็ไม่กันจะกินแกมต่อหรอ
เออไปกินแกงต่อ
ตีราคาตีราคาหน่อยเช่ตีราคาหน่อยตีราคาโก้ตีราคา
ตีละ เฮ้ยเครื่องโลเดิมๆมาขายอยู่เท่าไหร่
เครื่องโลเดิมๆสองโลนะสวยๆ
อืม
สวยๆ
เออ
ผมว่าเครื่องเชียงกงพร้อมเกียร์ก็ได้ต้องมีแสนชั่วโมงนี้ต้องมีแสนกว่า
หน้าแสน
อ่า
นะวันนี้ modify ไปอีกผมก็ต้องมีห้าแสนแล้วรถพี่อะเปกซิ่งทุกอย่าง
เบรก
อืม
ซิ่ง
ซิ่งเบรกซิ่ง
ใช่
อ่าซิ่งทั้งตัว
เบรกซิ่งเบิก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 
อืม
เบิกใหม่หมด
เบิก
อืม
คอมแอร์ใหม่คอมไดชาร์จใหม่ทุกอย่างใหม่
ค่าโรงแรมญี่ปุ่นค่าเครื่องบินญี่ปุ่น
เออ
จำได้
ไม่รู้เท่าไหร่ซึ่งซึ่งนาทีนี้ตอนนี้ทำก็เครื่องโลก็ไม่ถูกแล้วถูกปะตอนนั้นนาทีนี้ถูกไหม
overhaul เดิมๆต้องมีแสนกว่าบาทสองแสนมึงถ้า overhaul อ่ะ
แพงพี่
ถ้า modify ก็น่าจะยิ่งหนักกว่าเดิม
แต่รถคันนี้ ห้าปีนะเร็วนะพี่เนาะ
เออเร็วนะห้าปีแล้วเหรอ
อืม
เออไอ้เชี่
เอ้า
ห้าปี
ยแม่งอึดมากเครื่องโลนี้เดี๋ยวนี้เขาทำอึดมากเลยอะ
เอ้ยมันไม่เคยงงเงียเลยนะ
ใส่ถังนะ แต่ไม่ได้ต่อระบายไอ
อันนี้อันนี้ได้ได้ ทิ้งทิ้งไว้กัน
อย่าไปจับมันอย่าซน รถมันไม่เคยเป็นอะไร
ก็มัน ก็มันไม่ใส่ถังเส้นเดียวอ่ะ แล้วปล่อยโซนี้หายใจอ่ะ
โทรหาพี่มาดิ
เออ
โอ๊ยไม่เอา พี่มาดูพี่มาบอกพวกมึงวุ่นวายกับกูจัง
อ่ะ มีคอย
เออพูดมาจังเลย
เลย
อันนี้คอยซิ่งสายสายหัวเทียนซิ่ง
อืม
พี่ครับ ฟิลเตอร์ เอช เค เอส เนี่ยมันถอดมาล้างได้พี่รู้ใช่ไหม
เออว่ะล้างในยศ
นะก็ลำบาก
เนี่ยดำแล้วพี่แต่แต่แต่ถ้าซื้อ
ดำแล้ว
ก็เบิกเนี่ยมันง่ายกว่าเออ
ใหม่ก็ซื้อใหม่ก็เจ็ดร้อยพี่
เออเบิกเถอะ
อืม
โอ้ถ้าเจ็ดร้อยไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
ซื้อดีกว่าเจ็ดร้อยพี่
ซื้อ
โอลิง ดีเอฟ
งานเลยครับ
วี
นี่
พูดไปแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เรียกเดียว
ชั้นหนึ่ง
ฉัน
แต่ต้องบอกว่า
ชั้นหนึ่ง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 
หลับตาคิดตอนนี้เลยหลับตาคิดตอนนี้ จ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่
แต่ตอนนั้นเคยคุยกันเล่นๆตอนนั้นบอกว่าเอ้ยแซวๆเล่นเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ขายบอกอุ้ยแล้วก็คิดในใจห้าล้านอะไรเงี้ยเจ๊บอกมึงโง่เปล่าคิดว่าห้าล้านกำไรเหรออะไรเงี้ยเจ๊ด่าเ
อืม
ผมว่าเจ๊จำได้ผมว่าเจ๊เขาจดเอาปะ
หมือนมาจำเหมือนมาจำได้
จด
จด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 เจ๊จดเจ๊
ผมว่าเจ๊เขาจด นี่คาร์บอนนะเนี่ย
ใช่คาร์บอน
พ่นสี
พ่นสี
คาร์บอนพ่นสี
ระวัง
เขาทำสีเก่งนะ
เขาทำสวยมาก
คาร์บอนพ่นสี
เขาทำสีเก่งเพราะว่าการพ่นสีคาร์บอนให้เหมือนกับสีรถ
ยากมากนะ
ยากกว่า
เขาทำเหมือนนะ
อืม
เขาทำเหมือนสมราคาที่เนี่ย
ท่อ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 
เอ
อ่าท่อโห
ท่อท่อท่อ
อ
ตายแล้วพี่จำราคาได้
ท่อ
รายการวันนี้เราจะไม่ใช่
แน่นอน
ท่อท่อท่อ
ผู้นำนะครับ
ไม่มี
คุณบีเฮเลอร์จะเป็นคนนำ
อ่า
นี่
นี่นี่
อาร์ อี ท่อ
อาร์ อี
นี่
อาร์อี
ซูเปอร์จี
แต่กูจำราคาไม่ได้น่าจะไม่ไม่กี่หมื่นหรอก
ต้องมีห้าหมื่นเบิกใหม่อ่ะ
อันเนี้ยทั้งเส้นแต่ว่าอันนี้ปัญหาคือคันนี้แรงม้ามันไม่ได้เยอะมากเท่าที่ควร
อืม
เพราะท่อตรงนี้มันบีบ
อืม
เขาญี่ปุ่นเขาบ่นบอกต้องเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นเพราะมันบีบ
อันนี้เห็นป่ะ
สาระความรู้ครับทำไม อาร์ อี Super G ทำท่อโค้งลงพื้นครับคุณเชษฐ์
ก็เวลานี่ไงลมมันไม่ได้หวนเข้าข้างในไงมันก็ตกพื้นไงเห็นไหม
ไอ้เชี่ยกูก็ตั้งใจฟังกูอยากรู้เหมือนกันเนี่ยกูอยากตั้งใจฟัง
พี่มันถามโจนเจียนพี่ใครจะรู้อ่ะสาระความรู้เอาบอกเลย
ไอ้เชี่ย เอาทั้ง แขกรับเชิญทั้งพิธีกรไม่ไม่มีสาระเลยเหี้ย
สาระความรู้ก็คือการทำท่อลงมาที่พื้นหนึ่งก็คือโรตารี่เสียงมันดัง
เออ เออ อ่
ใช่
เพราะฉะนั้นการเอาเสียงลงพื้นเสียงมันก็จะเบาลงในรอบข้าง
า อ๋อ
มันเกิดมาจากที่การแข่งขัน ดี วัน กลางปีในไม่ใช่ไม่ใช่ยุคแรกนะแต่มันเริ่มฮิตที่
อ่า
ดี วัน กลางปีที่ โอไดบะ
โอเดบะเสียงดัง
เสียงมันดัง
เสียงดังไม่ได้ใช่
มันก็เลยต้องสั่งกติกามาให้รถทุกคันท่อโค้งลงพื้น
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็ฮิตกัน
ไอเชี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
ว่าเป็นท่อลงพื้นกันหมด
เพิ่งรู้ป่ะ
เห็นไหมผมยังไม่รู้มันมาถามผม
ไอเชี่ย
แทบจะทุกสำนักบนเกาะญี่ปุ่นเป็นท่อออกมาแล้วโค้งลงพื้นหมด
เออ
คงลง
แต่ถ้าเป็นพวกนิสสันซินเวียที่เป็นรถ
เออ
drift เหมือนกัน
อืมอืมอืม
ก็เป็นท่อตรงปกติพี่
อืมอืม
ยกเว้นไปแข่งที่
อ่าอ่า
โอไดบะเท่านั้นเอง
อ๋อ เลื่อมใส
เริ่มสาย
ไม่แต่คันนี้คันนี้ตอนเซ็ตคือบอกเขาไม่ไม่เอาแบบไฟเยอะกลัว กลัวไฟไหม้ไม่ค่อยแบบ
แต่พี่รู้ใช่ไหมเวลามันร้อนทั้งเครื่องทั้งตัวทั้ง head ร้อนยังไงโรตารี่มันก็ออก
มีมีก็มีมีบ้างแต่ไม่เยอะเนาะ
มีบ้างแต่น้อย ไม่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 แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มันจะเยอะทีอีกทีทีเดียวเลยพี่ตอนระเบิด
ตอนหลับใช่ตอนหลับ ตอนปุ๊
ตอนมาแวบ
ปุ๊ ตอนเพลงแตกอะ
แว บ
เพลงแตก
ตา
เพลงแตก
ไฟแม่งออกแบบ
ยังไม่ยังไม่กล้าขับ
เพลงแตก แต่คันเนี้ยหมดน้อยกว่าคันเก่านะ
เออ
เพราะคันเก่ากูใช้เครื่องไปประมาณยี่สิบเครื่องได้
โอ้โห
เอาแต่มันแน่นอน
อันนั้นแพงเครื่อง
แล้วไม่ปังชิบหายกระโปงเลยอะ
ยุคนั้น มันทำเครื่องยังไม่แข็งแรงไง
ไม่ใช่เครื่องมันไม่ได้ใช่
อืม มันไม่เหนียว
มันทำเครื่องยังไม่แข็งแรง
ตอนนี้ทุกวันนี้คือโรตารี่ขับกันถ้าเกิดมีอู่ทำเป็นๆซึ่งทำเป็นหลายอู่ มันขับแล้วมัน ใครว่าใครว่าเปาะวะเราคิดในใจนะแม่งก็เหนียวนะนี่เคยลั่นไปหมื่นนึงเคยเลย
เออไม่ปอก
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขอพี่วันนี้นะ
หมุนหมื่น
อ่ะ
สั่งร้านติ๊กเกอร์แกะนี่ออก
อะไรวะ
แล้วแปะคำว่าเดดมอนแทนครับ
อ๋อเออว่ะ
รถไม่ได้ใส่เดดมอนแปะเอ็นไกหลาเลย
ไม่ล้อล้อล้ออยู่ไหนอะ
ถ้ามีคนไหนรู้
ใครที่เอาล้อพี่เบียร์ไป
ล้อพี่เบียร์ไป ฝากเอามาคืนด้วย
ฝากเอามาคืนด้วยนะครับผมขอร้องเลยจำได้นะครับแต่จำไม่ได้อย่างเดียวคือฝากไว้กับใคร
หรือกูขายไปแล้ววะ
พี่ขายของด้วยเหรอ
เออ
ขายดิวะ
แล้วมัน cashback กลับไปหาเจไหมเวลาขาย
ไม่มี
โอ้โห
เนี่ยแหละ
อ๋อไม่รู้ผมถามเฉยๆว่าอ่ะสมมุติเนี่ยกระจกมองข้างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าไม่เอาละใช่ไหม
เออ
ไม่เอาละ
อ่ะไม่เอาแล้วขาย
อ่าขายไอโก้ขายแค่โก้ฮะ
ซึ่งพี่ไปซื้อเนี่ยเจ๊โอนให้
อ่าสมมติ
อ่า
อ่า
อ่ะ
อ่าใช่ไอโก้โก้ซื้อฮะ
ผมซื้อผมซื้อห้าหมื่นสมมติสมมติ
ไปอีกทางเลย
อ่า
อ๋อมันจะ
ไปอีกทางเลย
อ๋อ
อ๋
ใช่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 
follow through ออกไปเลย
อ
จะตี draw ตี fade ว่าอีกเรื่อง
ใช่
เอออะไรซ้าย
หนึ่ง
ก็มันเคย
ขวา
แต่ไปออกก่อน
บ่นไง ตอนจะใช้อ่ะให้กูโอน
เออ
เออ
ตอนเข้าบอกกูไม่เห็นเห็นเลย
อ๋อ
ได้เจ๊บางทีก็ดัดนิสัยนะครับไม่จ่ายค่าบัตรให้แม่งเลย
เออ
มีด้วยเหรอ
เออ
มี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 
เอาแล้วทำไงพี่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไอ้สัสคลิปนี้
ก็เจ๊ติดเครดิตบูโรไปแล้วไงไม่รู้เหรอ
โอ้โหหมดไป
ไม่ตอนไปญี่ปุ่นน่ะที่ไปพวกไอ้กี้แจ็คอะเชี่ยไม่โอน
บัตรเต็ม
ไม่ไม่ไม่จ่ายค่าบัตรให้
สนามบิน
ค้างไว้ใช่บัตรเต็ม
บัตรเต็ม
ไปเข้าดีออย่างเท่มากซื้อน้ำหอมห้าพันฝ่า
รูดรูด ไม่ผ่าน
อ๋อ
ตะโกนมาสั้นๆว่า
เออ
มาจ่ายหน่อยบัตรไม่ผ่าน
เจ๊มันร้ายนะ
เจ๊โอ้ยเจ๊
เจ๊แม่งร้ายนะ
กูบอกเลยเจ๊น่ากลัวจริง
ของจริงของจริงไม่อันไม่งั้นเอาเขาไม่อยู่หรอก
ของจริงของจริงของจริง เออ
ทุกวันเนี้ย ไปเกาหลีตังในบัญชีอ่ะมีอยู่หมื่นห้า ห้าวันที่ต้องใช้เนี่ย
จริงเหรอพี่
ใช่เขาทิ้งไว้ให้หมื่นห้าในบัญชี
แล้วพี่ใช้พอเหรอพี่
ไม่พอก็ต้องใช้บัญชีสองอ่ะ
โอ้
บัญชีสามก็มีอ่ะ
โอ้
บัญชีสาม
ย advance
advance
วันนี้รถบานปลายไม่ได้เรื่อง
จริงๆจริงๆคนแต่งเขาจำกันได้หมดไหมที่ไปถ่ายมันเนี่ยจำได้เนาะ
จำได้เลยพี่
แต่เขามีพี่คนแรกเนี่ยที่จำกันไม่ได้
ครับคล้ายครับคล้ายครับคา
นี่พี่คนแรกตั้งแต่ทำรถบานปลายมาที่
เมื่อกี้เนี่ย
ก็มันบอกว่าจะมาถ่ายกูยังคิดในใจว่าไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้อ่ะ
จำราคาไม่ได้
เมื่อกี้ก่อนมาถ่ายพี่ไปถ่ายรถพี่ทัศน์โตโย
อ่า
เออ
กระบะรีโว
ต้า รีโวแต่งเยอะที่สุด
อืม
สองล้านนะพี่
ผมว่าทำเบอร์ต้นๆในประเทศแต่งไปสองล้านกว่า
จริง
เขาก็จำได้
สองล้านกว่า
เขาจำแม้กระทั่งน็อตว่าตัวละแปดสิบบาท
จำได้
เหรอ
แล้วเขาซื้อมาทั้งหมด สามหมื่น บาทเป็นมูลค่าทั้งหมดรวม สามหมื่น บาท
ถ้าถามปีเลิศจำได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะ
คันนี้
คันนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้เท่าไหร่เนี่ยประมาณนี้เท่าไหร่เนี่ย
จบไป
เดี๋ยวเขาไปรวมเองรายการผมไม่รวมอะรายการผมไม่รวม
หนึ่งใช่
รวมแบบงงๆอ่ะ
อ่าแต่แต่ถ้าพี่เคยพูดในช่องพี่แฟนคลับพี่ก็จะมาแย้งว่าวันนั้นพี่เบียร์ไม่ได้พูดอย่างนี้นะวันนั้นพี่ก็
อ่า ใช่
ไม่มีไม่เคยพูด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 
ไป ไปเคลียร์กับเจ๊เองแล้วกันนะคันนี้จบแล้วเดี๋ยวไปดูคันนู้นคันสุดท้ายของพี่เบียร์กันลูกรักครับ
ใช่
เอฟ ซี ในคลิปหน้า
โอเค
ขอบคุณเนื้อนะครับเนื้อโคขุนนะครับ
ไม่ใช่
สินค้าขายดีอันดับหนึ่งนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
สินธรสเต็กเฮาส์
ใช่
เนื้อโค
นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้น
เนื้อโคตัวนะครับเนื้อโคตัว
ต้องสินทร
โคขุน
โค
อ๋อเนื้อโค
ด้วย
โอ้ยกูมีสปอนเซอร์เขา
เอาโคด้วย
โอ้โหขอโทษนะครับโอ้
อยู่กับกูแล้ว
โอ้
ยโทษ
ตัวตัวสปอนเซอร์เพิ่งเข้า
สินทรสินทรสินทร
โคด้วย
เออสินธร
เนื้อโคตัวครับ